ใช่ไหม
แก้ม
ขบวนทดลองคีหะสี่แปดนะครับเดินทางกลับมาจากอยุธยา
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านที่อยู่ในพื้นที่ชำระเงินแล้ว หากอยู่ในระบบเกินเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบนาที
ขบวนที่หนึ่งหนึ่งแปดสอง
จะต้องชำระค่าธรรมเนียมตามอัตราสูงสุดที่บริษัทกำหนด ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
แสงไฟจากหน้ารถแล้วนะครับ โน่นมาแล้ว รถทดลองนะครับคีหะสี่แปด หมายเลขห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์เก้า ออกเดินทางมักกะสันไปอยุธยาครับ แล้วตอนนี้เดินทางกลับมาจากอยุธยา กำลังจะผ่านสถานีหลักสี่ครับ วิวก็เหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับ มีระบบไฟฟ้าเหนือหัววิ่งโอ้โหวิ่งเร็วด้วยครับ ฉิวมาเลย
เสียงเงียบมาก
Attention please. In case of lost token, the fee must be charged specified by the company. Thank you for using our service.
แต่งสีใหม่จะสวยเลยแล้วเนี่ย
ใช่เขาทำสีใหม่เดี๋ยวพี่ อันนี้เขาทดสอบเครื่องอะไรก่อน
อ๋อเพิ่งเอามา
ตอนทดสอบใช่ใช่ ทั้งหมดยี่สิบคัน
ซื้อมาหรือว่า
เขาบอกญี่ปุ่นให้มา
ให้ไป
พอพอก็ปลดปุ๊บก็ให้ใจมาเลย สวยสวยอยู่ สวย
เราอยู่ที่จิตรลดานะครับ ตรงประแจจิตรลดา รถจอดรอที่ ประแจจิตรลดาเพื่อจะ เข้าโรงงานมักกะสันครับ ก็ต้องผ่านจุดตัดนี้นะฮะจุดตัดถนนศรีอยุธยา เครื่องกั้นลงหมดแล้วครับ รถมาแล้วเปิดไฟเรียบร้อย ก็การทดสอบถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับรถวิ่งฉิวและก็เงียบ ควันอะไรแทบไม่เห็นเลยนะฮะ หรือต้องใช้ไปสักพักหนึ่งก่อน